สำบายดีสวัสดีครับผม มาพี่น้องมากินข้าวเที่ยงนำกันได้อันตำบักหุ่งพี่น้อง ตำบักหุ่งใส่บักกอกใส่ บักนาวเฮานี่นะพี่น้อง มาตำแบบลาวๆพี่น้อง
สบายดีพี่น้องมาเด้อมากินข้าวเที่ยงนำกัน
เกี่ยวกับเขียบหมูพี่น้อง
ข้าวอยู่รุม
เขียบหมูเฮ็ดเองพี่น้อง
เป็นหมูกระทอดเด้
ผักสลัดผักกระถิน ไข่เป็ดเนี่ยพี่น้องมา
ยังกรอบอยู่บ่น่ะชิมมากัน อืมยังกรอบคือเก่า ทำเป็นมะกอก น้ำอยู่รุมบ่ แก้ไขก่อน
บรรยากาศพอดีพี่น้อง
แต่อยากรอหวยรอห้องเนาะ
บ่ฮ้อนบ่หนาวมัน
แบบคืออัน คือลงหัวลงห้องคือสิคัก
อืม
วีดวีดไปนั่นเนาะ สิเช้าหนาวแล้วบ่วะ นี่คือยามเดือน เดือนสามเดือนสี่
นั่นแหละ เขาว่าปีนี้มันสิฮ้อน
อืม
สิฮ้อนคือปีนั้นจ้ะ ปีนั้นสี่สิบองศา
อืมร้อนแห้งได้ปีนั้น
โอ้ย พอห้าง มันจะแตงได้น้ำขึ้นเทิงนะครับ ให้มันปีนเทิง อันตรายครับ ต้นไม้ถ้า ใหม่จะมึง
อืม
ให้มอจะท่า จริง แต่ยาก
ลืมแก้ไว้ <laughs> ใครแต่แก้ง่ายคันเราต้มมันเย็นถ้ามันอุ่นๆแก้ยากเลยกับเป็ด อ้าวกินมัน เอ้า ไผเบิ่งหมูพากันขึ้นมา ต้นมาบ่
อืม ไปงาน
โอ้ยมันวันมาใช่
ไปงานเนาะ
อืม บ่เห็นเนาะ
กินนมเป็ดนะมันกิน
หึ
มันกินนมเป็ดนะ
เออกินนมเป็นอยู่ ย่านแม่มันเต็ง อยู่บ้านก็ดองติดๆแล้วปู
ยามันเปล่าแล้ว
อืม
ย้ายให้ไปแล้ว
หึ
ย้ายไปปะ
อืม มันไปนะมันตลกตาดาน ได้ให้เป็นนอนพุ่น
ไป
นี่น่ะมันก็ป๊อก
มีผ่าน
พออยู่มันชัย
รวมใจ
หึ ลูกไอ้กระแตเลย
ก็ละ มันนอนใช้
เขาไปอยู่คุณ ตั้งเงินมาใช้
ใช้
เยอะแยะ มีคนตัวเองไปทางไหน ป้าทางไหนบ่ได้
ไข่เป็ดพี่น้อง
เนี่ยกันไปช่องขาว ก็ต้องมันขาว ต้องไปกิน
งานมัน
อืม
เดือนหนึ่ง เริ่มแล้ว
อืม
มันก็ยังเอาเลย เดือนหนึ่งหรือ เดือนนี้บ่ความ เดือนนี้เดือนหน้าบ่
มันของเรา
หนึ่งแล้วครับ
ถ้าเอาสนั่น มือชมมือช้ำงาน จับคอลง อย่างมือตายมันตายหอยงาม เอาขวบ
นางม่วงมันเป็นหมา
โอ้ย
มันเกี่ยวนะ แล้วมันออกดอกอะ
ยัง ยังสิบ่เป็นฮะ
งาออกเลย ม่วง
เอาคือออกไว้ฮะ
แล้วละ ออกดอก
งานบ่ได้เบิ่งจักจับบ่จับ ลองของแบะ
ครับหมามันไง
จับบ่
เอามือ
คือมันจะถอดเองเนาะ
อืม
ไม่ร้าย
ถ้านอกหลายเทื่อมันสิพ่วงกว่านี้
อืม
สามเทื่อ ผม
เรื่องยังแบบเนาะ
อืม
ไปลงเองเนาะ
อืม
ฝึกบ่
เขาซื้อมือนะ
อืม ข้าวเหนียว
ยังออกอืม
หือ
ข่าวนะ
ข้าวเย็น ติดแต่พุ่นเขาบ่เย็น ตัดอ่อนไปเลย ตัดตัวโลกเงื้อ
เอาสำหรับคลิปนี้บ่น้อยขอจบลงเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเข้ามาชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามสมน้อยเขยหล่าเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสำบายดีสวัสดีครับผม
สบายดี